ระบำเงาะน้อย เงาะน้อยเงาะใหญ่ไปคึกคึก อึกกระทึกเลื่อนลั่นสนั่นป่า เป็นโลดหลากเหลือกเลือกตา ตบขาเขย่งเก่งกอย จับจับปังปังประดังเสียงดังแผ่นดินจะเอียงสุดดอย กวัดแกว่งบ่อเหล้าเป่าลูกลอย ถูกนกตกพลอยแย่งกันพรู ตีกลองประตุงตุงตงกลองอินส่งเสียงเพราะเสนาะหู ข้างลิงยิงฟันหูชันชู ตุนอ้นอุดอูลงอยู่โพรง ระมาดเม่นหมูหมีเที่ยวนี้เร้น เลี่ยงผจญเผ่นไล่พายง ควายเถือกถึกกระทิงวิ่งตะพง เสือโคร่งโดดผับไปลับตา